โอ้เอาของใหม่มาเลยพี่น้อง มาช่วยเหลือเก็บกู้ รถกล่องล้มเนาะโกบิโก้กับ เอส เค สองร้อยนะโอ้ยไม่แกะกล่องพี่น้อง โอ้ยสีนี่ยัง เงาตาแตกอยู่เลยพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้สลิงสลิง เอาลงเลย โกบิโก้ เอส เค สองร้อยเนาะรุ่นสิบครับ โอ้ ของใหม่ของใหม่พี่น้องของใหม่มาเก็บกู้ครับ สลิงเกาะแขนอยู่ครับ โอ้ไม่ออก อ่าหลุดแล้ว โอ้ฝุ่นพี่น้อง <laughs> ครึ่งหน้าแข้งครับฝุ่นเนาะ โอ้บันไดครับยังยาวพี่น้อง โอ้วันนี้ได้รีวิวแมคโครหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูการช่วยเหลือ สิบล้อ ว่าจะเอาขึ้นแบบไหน โอ้ของใหม่ของใหม่ ใบแท็กนี่ สี่สิบห้าข้อ ตรงนี้ เออ ชนิดได้ว่าไม่ต้องเอาแขนลงครับ <laughs> เล่นเหมือนรถเกียวเลยพี่น้องเดินลง แบบไม่ต้องค้ำเนาะ โอ้ฐานน่าจะแข็งแรงอยู่ครับ หนาปึกเลยเนาะ เออ น้ำหนักนี่อยู่ราวยี่สิบตันครับตัวนี้ โอ้ของใหม่พี่น้อง โกบิโก้ เอช เค สองร้อยเนาะ ว้าว โอ้ฝุ่นนี่ครึ่งหน้าแข้งพี่น้อง <laughs> โอ้หางเชลเลอร์เขานี่ทำได้แข็งแรงอยู่ ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูตอน เก็บกู้กับว่าเขาจะทำไง เดินไปแล้วเดินไปหาแล้ว เออเริ่มแล้วครับ น่าจะเอาแมคโครนี่มา ตักอ้อยออกครับ มีรถเปล่ามารอ น่าจะถ่ายอ้อยขึ้นเท่านั้นครับ เออ
ต้นออกมาได้แต่ว่าหักแล้ว
ทำยากครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ด้วยเนาะ ต้นไม้เอาออกไม่ได้ด้วยครับ <laughs> โอ้งานใหญ่ครับงานใหญ่ตัวนี้ ดูว่าเขาจะเอาออกไหมน่าจะเอาออกไม่ได้ครับ แต่ต้องเอากิ่ง ออกเนาะตรงไหนที่มันขวาง เอาดูวิวสวยๆ <laughs> ได้วิวแล้วเนาะ อยู่บนเนินพอดีครับ ก่อนอื่นนี่ต้อง ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยครับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ไม่ได้เปิดตัวนานแล้วพี่น้อง แต่งกิ่ง จะเอาสิบล้อคันนั้นมาถ่ายครับถ่ายอ้อยเนาะ กับ นี่ครับ อ้อยรถตัดกับ ตกคลองน้ำพี่น้อง นี่กำลังตกแต่งทางเข้าอยู่ เป็นช่องต้นมะขามเลยเนาะน่าจะเอาออกยากอยู่ครับ อุ้ย สะเทือนมาถึงนี่เลยครับ ดูว่าจะเอาออกอีท่าไหน <laughs> โอ้ถ้า ไม่เอาต้นมะขามออกต้นนึงนี่ มันสวิงแขนไม่ได้ผม ผมว่า เวลาขุดอ้อยขึ้นมาเวลายกอ้อยขึ้นมานี่น่าจะได้ถอยหลังออกด้วยเนาะ มันสวิงไม่ได้เนาะ โอ้เล่นหินใหญ่ครับน้อง นี่น่าจะเอารุ่นนี้ครับลงไปเลย แล้วก็เอาดิน กบหน้าสบายเลยครับ แคบไปนิดครับทางเนาะ ถ้าถมออกกว้างๆกว่าต้นมะขามหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ถมพอดีกับต้นมะขามแล้วเวลา มันลื่นมันพลาดก็พลาดเลย <laughs> ฝาท้ายก็ ติดกับต้นมะขามเนาะ เจ้าของบอกน่าจะวิ่งไม่ได้ครับปีนี้ เพราะว่ากล่องนี่เสียหายเยอะเนาะ ล้มไม่ล้มเฉยๆกับล้ม พาดพิงใส่กับต้นมะขามด้วยเนาะ นี่ก็ ต้องโกยอ้อยออกก่อนครับ ถึงจะเอารถขึ้น โอ้อ้อยในกระบะนี่ก็เยอะอยู่พี่น้อง มันแคบครับมันมีต้นมะขามในสองต้นมะขามพอดีเนาะ เข้าซองต้นมะขามมันสวิงไม่ได้ด้วยครับสวิงได้นิดเดียวเอง ยังพอมีช่องเนาะ <laughs> พอมีช่องโกยอยู่ เอา สุดแขนพอดีครับ โอ้อ้อย เยอะอยู่ครับ เอา จัดแต่งหาที่ใหม่ครับ ขุดอ้อยครับไม่ใช่ขุดสระครับ <laughs> ตรงนั้นนี่ต้องค่อยๆครับกลัวโดนกระบะเนาะ ไม่รู้ว่ากระบะนี่อยู่ตรงไหน โอ้อ้อย น่าจะเอาไม่หมดครับอ้อย คนขับนี่น่าจะเมา เนาะ น่าจะเมาครับ ก็พลาดตกหลุมหน่อย โอ้ โชเฟอร์ก็นิ่งอยู่ครับฝีมืออยู่เนาะ เข้าซองแคบกับซองมะขามเนาะ <laughs> ยังดีว่าสวิงได้อยู่เนาะนิดนึง โอ้โดนกระบะแล้วครับ ถึงกระบะแล้วเนาะ อาจจะมองไม่เห็นเต็มๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใน ป่าไม้ครับ <laughs> รกทึบกับตรงนี้ พอดีมีช่องก็เข้ามา โอ้นี่ครับเหล็กเห็นแล้ว โอ้คอกฉีกเลยครับ คอกตัวล่างนี่ฉีกเลยเนาะ แหมทำนิ่มทำนิ่ม นิ่งอยู่ครับนิ่งอยู่ คอกตะแกรง เหมือนด้านบนนี่ด้านล่างนี่ขาดเลยครับนี่เห็นเหล็กเสา คอกกระบะดำอยู่ครับ ตรงตรงมือแมคโครไปตรง บุ้งกี ยื่นไปครับ คอกตะแกรงด้านล่างนี่ก็ขาดครับ รอยเชื่อมฉีกออกไปเนาะ งานขุดอ้อยครับพี่น้องวันนี้ ไม่ใช่งานขุดสระครับ <laughs> เออน่าจะ ดึงขึ้นมาด้านบนเลย อ้อย ดึงถอยกลับมา หารถได้เลยนะอ้อยผมว่า เพราะ รถ สิบล้อ เปล่าก็มารออยู่ท้ายพอดี โกยถอยหลังมาเรื่อยครับ สำคัญมันอยู่ในช่องต้นมะขามพอดีครับพี่น้อง โอ้ออกจะหมดแล้ว โอ้จะหมดแล้ว โอ้นี่ครับ อุ้มแรกเนาะ ลงมาแล้ว ถ่ายมันขาต้นมะขามพี่น้อง ทำยากครับแบบนี้ ตัดก็ตัดไม่ได้ด้วยครับ ตัดก็ตัดยากครับ <laughs> ไม่ใช่งานหมูครับแบบนี้ ทำยาก มันอยู่ในช่องต้นมะขามด้วยครับ เอ้า โชเฟอร์ไม่อยู่ครับรถไหลครับ <laughs> เออ เออ <laughs> เออ <laughs> โอ้ไม่หาหินหนุนล้อไม่หาไม้หนุนล้อไว้เนอะ <laughs> รถไหลแล้วครับ <laughs> เอ้าประตูล็อกอีกครับ <laughs> ประตูล็อกอีกเปิดมาได้อีกด้วย <laughs> งานเข้าเลย เอาล็อกประตูไว้อีกครับ มาตรฐานครับ <laughs> โอ้ยฟอกเลย โอ้ดีที่กระจกไม่ปิดหมด <laughs> โอ้ <laughs> รถไหลครับ โอ้ลูกพี่เอ้ยหาไม้หนุนล้อหน่อยครับ <laughs> ทำไปเล่นไปครับ เดี๋ยวตกร่องน้ำอีกคันนี่แย่ <laughs> โอ้ยดูครับตักยากครับมันอยู่ในช่องต้นมะขามเนาะ สวิงก็ยากครับจะยกแขนขึ้นสุดเนาะ ถึงสวิงออกมาได้ เล่นท่ายากครับโกวิโก้วันนี้ <laughs> หงายท้องอยู่ครับ อ้อยรถตัดเนาะ ทะเลทรายนี่โชเฟอร์น่าจะเมานิดนึงเนาะ <laughs> เมานิดนึงครับไม่เมาเยอะเนาะ ต้องค่อยๆทำครับมันอยู่ในช่องต้นมะขามเนาะเดี๋ยว แขนไปชนต้นมะขามกระบอกไฮดรอลิกแตกอีกแย่อีกครับ โชเฟอร์ก็ละเอียดอยู่กับ การตัก เพื่อที่จะไม่ให้อ้อยนี่หกเยอะเนาะ เดี๋ยวได้เก็บหลายรอบ <laughs> ดูกับต้องค่อยๆเข้าเนาะ ต้นมะขามเอาออกไม่ได้ด้วยครับ ไม่ใช่งานหมูพี่น้อง <laughs> งานหวานครับ หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวมา คลิปหน้านี่มาดูการเก็บกู้รถขึ้นว่าเขาจะเอาขึ้นแบบไหนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ